วินัยจราจรเพราะว่าเด็กเล็กเข้าไปเล่นแล้วเราสามารถมีมีรีโมทให้แม่บังคับ
เล่นได้ ครับ
คือเด็กไม่ต้องขี่เองก็ได้
อ๋อ
คือคุณแม่สามารถบังคับคุณลูกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ครับ
คือรถเนี่ยบังคับได้
อันนั้นคือเกมวินัยจราจร
นั่นคืออันที่หนึ่งที่เล่นได้แน่ๆอันที่สองคือเขาวงกต
ครับ นี่เข้าไปในนี้เลย
ไอ้นี่แก้ปัญหา คือเข้าไปแล้วอาจจะหลงทางหาทางออกจากแม่ลูก
หมายถึงคุณแม่ต้องเข้าด้วยไหมฮะหรือว่าให้ลูกเข้าอย่างเดียว
เอ่อถ้าน้องเข้าเองผมว่าร้องแน่
อ๋อเหรอฮะ
ต้องเข้าทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ถ้าเด็กๆเนี่ยต้องให้คุณแม่หรือผู้ปกครองเข้าไปเป็นเพื่อน
ควรจะควรจะใช่ครับ แต่อันนี้ไม่ไม่มีอันตรายเลยเลย
ไม่มีอันตรายเพียงแต่ว่าคุณแม่จะแนะนำได้ว่าตรงนี้นะลูกเป็นอย่างนี้ตรงนี้เป็นอย่างนี้นะครับและสองของของที่สาม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ เอ่อเนี่ยฮะป่าป่าไดโนเสาร์
ป่าไดโนเสาร์
ป่าไดโนเสาร์
ป่าไดโนเสาร์นี่จะเป็น จะเป็น
ก็เป็นเหมือนบ้านลม แต่ว่าเราเป็นบ้านลมรุ่นใหม่ เป็นบ้านลมรุ่นใหม่ที่เราทำขึ้นมาให้มันมันดูเตี้ย
ฮะ ฮะ
แล้วก็มันไม่เป็นอันตรายกับเด็กๆ
และอย่างที่สี่สำหรับเด็กอายุสองปีห้าเดือน
อย่างที่สี่ก็คือจะเป็นด้านนอกอะฮะจะเป็นด้านนอกเป็น
ฮะ
race track ที่เด็กสามารถเข้าไป ในลูกฟุตบอลสนุกสนุกของเขาได้อะไรเงี้ยนะครับ
ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอายุที่เล่นเนี่ยนะครับเราเล่นตั้งแต่กี่ขวบครับคุณบ๊อบ
สามขวบขึ้นไป
สองขวบครึ่งก็ยังพอได้อยู่เพราะฉลาดขนาดนี้เนี่ยเล่นได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่พาลูกๆมานะครับปิดเทอมนะครับ
พอได้ ใช่ครับ
Happy Farm on Tour Essential เนี่ยสามารถเล่นได้ตั้งแต่อายุเด็กๆแบบน้องมะลิเนี่ยนะครับจนไปถึงอายุ
จนไป
เด็กโตๆก็เล่นได้
เด็กโตได้เลยสิบแปด สิบเก้าก็ได้
นะครับเอาละครับเดี๋ยวน้องมะลิเนี่ยนะครับจะไปเล่นของเล่นให้เราได้ดูกันว่าสองขวบห้าเดือนนะครับแม่โบจะพาน้องมะลิเนี่ยไปเล่นอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราจะลองให้ น้องวินัยจราจร
ง่ายๆก่อน
อยู่ในรถสบายๆ แล้วถ้าเกิดน้องน้องขับขี่ไม่ได้เดี๋ยวคุณแม่ก็รีโมทเลยบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลย นะครับ มันง่ายๆ
อย่าง
แต่คุณแม่คุณแม่ก็ลองดูนะครับ
ที่
มันง่ายๆที่สุดนะครับ
ได้ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้องมะลินี่ก็คือจะโรดโชว์ไปกับเรา
ครับจะไปจะไปทั้งแปดที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สุราษฎร์ที่ขอนแก่นที่อุดรที่เชียงใหม่ที่แจ้งวัฒนะนะครับแล้วก็ที่พระรามสองนะครับทั้งแปด
ทุกที่
แปดที่แปดวันนะครับ
วันที่หนึ่งก็เจอเต็มรูปแบบครับ
เนี่ย วันที่หนึ่งมีน้องมะลิกับแม่โบมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะเจอเจอ ต้องบอกพี่ๆสื่อมวลชนนะครับประชาสัมพันธ์เรื่องราวเหล่านี้ดีๆนะครับหลายคนอยากเจอนะครับคุณแวนด้าอยากเจอน้องมะลิก็จะได้ไปเจอที่นี่นะครับที่เซ็นทรัลเวสเกตในวันที่หนึ่งนะครับเป็นวันเปิดงานของเราอย่างจริงจัง
คือวันนี้เราแค่น้ำจิ้มนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมี ให้คุณแม่ได้เล่าว่าน้องมะลิเนี่ยทำไมพัฒนาการน้องถึงแบบสด